ไอซ์ ณพัชรินทร์น้ำตาคลอ เพิ่งรู้ความลับหลังสูญเสียพ่อค่อม ทั้งสวยและเก่งสำหรับไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวอดีตตลกชื่อดังน้าค่อม และยังเป็นภรรยาของอดีตนักร้องแบงค์วงแบล็กวานิลาอีกด้วย ซึ่งจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของสาวไอซ์ผ่านอินสตาแกรมของเธอบ่อยครั้ง และตามช่อง YouTube ของเธอเอง ล่าสุดเธอได้มีโอกาสไปร่วมให้สัมภาษณ์ในรายการ C Story ช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ดำเนินรายการโดย อ๋องเขมรัตน์และฮารุสุขประกอบ ที่มีบางช่วงบางตอนพูดถึงความลับของน้าค่อม ที่หลายคนเพิ่งรู้แม้สาวไอซ์ก็เพิ่งรู้หลังเสียคุณพ่อ เห็นว่าหลังจากคุณพ่อเสียชีวิตมามีคนเล่าว่าพ่อได้แอบให้ความช่วยเหลือคนลำบากเยอะมาก คือไอซ์เพิ่งรู้เรื่องนี้หลังจากที่คุณพ่อเสียค่ะ สมมติว่าพ่อเขาทำรายการประจำแล้วก็ได้สนิทกับทีมงาน เวลาพ่อได้ยินเขาคุยกันว่าช่วงนี้ลำบาก หลังเสร็จจากกองถ่ายเขาก็จะเรียกคนนั้นมาคนที่มีปัญหานะคะ แล้วก็ให้เงินช่วยแบบหลายหมื่นเลย ไอซ์ฟังมาพอมาพูดถึงตอนนี้แล้วก็จะร้องไห้ เรารู้สึกแบบโหพ่อ ทำไมพ่อมีน้ำใจจัง ทำไมพ่อเราช่วยเหลือทุกคน เรามารู้ทีหลังจากที่พ่อเราเสียแล้ว ซึ่งทุกคนมาขอบคุณพ่อเยอะมาก